ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องคะเช้านี้นะคะ เจอกันที่แปลงหญ้าในนะคะ มีพี่น้องท่านหนึ่งถามมาว่าปุ๋ยสูตรใหม่ที่เราใช้กับแพงโกล่าที่มันยาวเร็วๆนะคะ ใส่กับหญ้าในได้ไหมนะคะ ลอง ใส่กับหญ้าในแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็ จาก จากประสบการณ์ใส่ปุ๋ยยี่ห้ออื่นๆมานะคะ เปรียบเทียบใส่กันแล้ว ปุ๋ยตัวนี้ไม่ถูกกับหญ้าในนะคะ จะยาวช้ายาวช้านิดนึง คือปุ๋ยตัวนี้จะเป็นลักษณะเร่งใบนะคะ พี่น้องคะรู้สึกว่าจะแตกใบแตกยอดเยอะนะคะ มีใบหนา ลำแต่ลำต้นไม่ยืดนะคะลำต้นไม่ยืด นี่ค่ะ แต่ว่าเขาเขาก็หนานะคะ พี่น้อง นี่ค่ะหญ้าในนะคะหน้าใหญ่ตัวนี้ตัดได้สิบเท่าไหร่สิบห้าสิบห้าสิบหกวันนะคะสิบห้าสิบหกวัน แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ก็ยาวอยู่ก็ยาวอยู่นี่ค่ะ ก็ยาวอยู่แต่ว่ามันยังยังไม่ยังไม่พอตัดนะคะสิบห้าวัน ปกติแล้วหญ้าในนี้สิบห้าวันนี้ได้ตัดแล้วนะคะ ตัดได้แล้ว ถ้าสิบห้าวันจะยาวเหมือนเหมือนต้นนี้นะคะ จะจะขนาดเท่าต้นนี้ นี่ค่ะ ก็ ทำให้เราทราบนะคะ ว่าปุ๋ยตัวนี้ไม่เหมาะกับหญ้าในเท่าไหร่นะคะ สู้ยูเรียไม่ได้ค่ะหญ้าในกับยูเรียนี้คือโอเคมากนะคะ โอเค อันนี้สิบห้าสิบหกวันนี้ค่ะ ถ้าถ้ายูเรียจะเร็วกว่า ดังนั้นยะ ปุ๋ยยูเรียใส่กับหญ้าในเหมาะกว่านะคะพี่น้องคะสูตรนี้เราใช้กับ แพงโกล่าแล้วกันนะคะ แต่ละชนิดนี้จะใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเราทดลองแล้ว ใส่หญ้าใน แต่ก็ไม่ได้ใช่ขี้เหร่นะคะ ก็โอเค ใบหนา ใบหนาแต่ว่ามันไม่ค่อยยาวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู แพงโกล่าค่ะว่า ตัวที่เราตัดไปได้ยี่สิบวันยาวแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยาวแล้วนะคะ นี่นี่ปุ๋ยตัวนี้นี่เหมาะกับแพงโกล่ามากค่ะ ยี่สิบวันนะคะยี่สิบวันยาวแล้วนี่ ยาวแล้วถ้าจะตัดให้วัวก็ตัดได้นะคะ ยาวแล้ว นี่ค่ะ เริ่มเริ่มมีไหลมีนี่มี เริ่มไหลแล้ว นี่ออกไหลยาวเลย เป็นเครือเป็นอะไรเนี่ยเลื้อยตามยาวเลยนี่พี่น้องนี่ค่ะ นี่ยี่สิบวันนะคะยี่สิบวัน ก็ถือว่าโอเคนะคะ กับแพงโกล่ารู้สึกว่าจะได้จะได้ผลดีกว่านะคะแพงโกล่านี่คือถ้าเราตัดให้วัวก็ตัดได้แล้วนะคะนี่ ถ้าตัดให้วัวกินเราตัดได้แล้วคือถ้าถ้าหญ้าเราไม่ไม่โตไม่ทันเนาะ ก็เท่านี้ก็พอตัดได้นะคะ ให้วัวกินได้แล้ว นี่นะคะ แต่ว่าตัวนี้เราไม่ตัดเพราะว่าเราจะเก็บไว้เป็นท่อนพันธุ์เราจะเก็บไว้เป็นท่อนพันธุ์เราจะรออีกนะคะ นี่ค่ะก็โอเคนะคะ ยาวเร็ว กับแพงโกล่านี้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แนะนำว่าให้เป็น อ่าหวาน ใช้กับแพงโกล่าดีกว่านะคะ ยาวเร็ว โดยเฉพาะคนที่ปลูก อ่าปลูกเป็นท่อนพันธุ์นะคะ คือมันจะมี มันจะมีเลื้อยนะคะ มีเถานี่ มีเลื้อยออกไปไหลยาวๆอย่างนี้เขาจะชอบออกออกไหลออกแขนงแบบนี้นะคะ ปุ๋ยตัวนี้ดีมากเลย แต่แขนงแบบนี้ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ปลูก เพื่อทำท่อนพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ โอเคเลยก็รู้สึกว่า ยาวนะคะ ยี่สิบวัน ยี่สิบวันได้ตัดแล้ว ปกติแล้วหญ้าแพงโกล่าจะตัดอยู่ที่ อ่า สี่สิบห้าวันถึงจะได้ตัดนะคะ อย่างต่ำก็สามสิบวัน อันนี้ยี่สิบวัน ตัดให้วัวได้แล้วนะคะ นี่ นี่เขียวงามนะคะ ยังเขียวอยู่เลย พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าหญ้าในเมื่อกี้ยังเหลืองๆ หว่านปุ๋ยไป สิบห้าสิบหกวันเอง ยังเหลืองๆอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตัวหญ้าแพงโกล่านี้ ยี่สิบวันแล้วยังเขียว ยังเขียวใบเขียวเป็นพุ่มเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ โอเค ก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ปุ๋ยชนิดนี้เหมาะสำหรับ หญ้าแพงโกล่ามากกว่าหญ้าในค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ ใช้นี่เรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเช่นเคยนะคะพี่น้องคะขอบคุณที่ติดตามได้รับชมเสมอมาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พี่น้องคะสามต้นไม้เหมาะกับ แพงโกล่ามากมากกว่าหญ้าในค่ะ สวัสดีค่ะ